ทั่วทะเลแสนงามฟ้ากาวสดใส มองเห็นเรือใบ
แล่นอยู่ใน
ทะเล
ทะเล
น้องตะวันปั่นยิ้ม เกือบตายไม่ทัน
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่ เตรียมกระโดดน้ำ
ถ่ายไม่ทันเมื่อกี้แม่ถ่ายไม่ทัน
ใช่ เหรอ ต่อไปจะเป็นการสระผมนะคะ ลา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  ว้าว
บอกเลย
เออเป็นฟองเลย
เหมือนบับเบิ้ล
มีบับเบิ้ลเต็มหัวเลยนะ
ฟองบับเบิ้ล
ฟองบับเบิ้ลเต็มเลยนะคะ โอ้
ปุ๊บปุ๊บ
มาแม่ล้างผมให้ค่ะ
ร้านตัดผม
นอนนะคะ
ร้านตัดผม
ร้านสระผมนะคะ โอเคค่ะ สะอาดแล้ว บุ๋ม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 ชีส กระโดดท่าที่หนึ่ง อุ้ยจ้ะ
ชามะพร้าว
ท่ามะพร้าวหนึ่งสองสาม
ท่าที่สอง
ท่าที่สอง
ท่าต้นไม้
ท่าต้นไม้ โอ้โห
ท่าที่สามอยู่
ต่อไป
ท่าที่สี่ ว่ายน้ำ
หนึ่งสองสาม
น้ำ
สนุกไหม
ท่าที่ห้า คือ วิ่งหน้า
ฮะ อุ้ย พอแล้วพอแล้วไม่กระโดดแล้ว ว่ายน้ำดิ
ว่ายน้ำ
อ่ะ อู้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 ทำอะไรอ่ะ
ว่ายน้ำ
<laughs> สระว่ายน้ำบ้านยายนี่ดีไหม
ดีค่ะ
ดีเลยนะ
แม่ซื้อให้แบบกระมังใหญ่เลยค่ะ
นะเป็นกระ อ่า อันนี้มาลดต้นมะพร้าวให้แม่นะคะ <laughs> โอ้โห ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำเลยค่ะ
อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างอยู่ไหนจ๊ะ
เปียกหมดเลยใช่ไหมคะนะ
บานาน่าเด้งเด้งเด้ง
วันนี้น้องตะวันจะมาร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังนะคะ
อะเด้งเด้งเด้งอะเด้งเด้งเด้ง
ต่อไปจะเป็นเพลงที่สองค่ะ
งัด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 
จะเป็นการเต้นเพลงที่สองค่ะ
งัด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  แต่ที่สาม
เพลงที่สาม
ทะเลแสนงามฟ้ากาวสดใส มองเห็นเรือใบ
แล่นอยู่ในทะเล
ทะเล
เอาโอทะเลแสนงามอีกรอบนึง
โอทะเลแสนงาม ฟ้ากาวสดใส มองเห็นเรือใบ อยู่ในใต้ทะเล
ทะเล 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 บ้านยายก็มีทะเลด้วยนะ
เอาเหรอ
นี่ไง ทะเลอะไร ทะเลกะละมัง
ทะเลกระมังมีปลาฉลาม
เหรอ ไหนอะ
เป็นปลาฉลาม
มุดมุดมุดบุ้ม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 เจอไหม เจอไหม
เจออะไร
ปลาฉลาม
เป็นปลาฉลาม
ไงนะ ยังไงนะ เออ
จับปูแล้วก็เอาแก้วที่เป็นจุ่มตัก
อืม อ้าว เพลงต่อไป
เพลง ท่าที่ สี่ เป็นเพลง ปลามันปลามันปลามัน ปลามันมันปลามันมัน เพลงท่าที่ห้า เป็นเพลงอบัติเคอบัติเคอบัติเคแท้นะอบัติยะอโยปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด
<laughs> สนุก
น้ำกระจายเลย
<laughs> ทำกันใจเลย สนุกจังเลยเนาะ สระว่ายน้ำบ้านยายเนี่ยเนาะ
รดน้ำต้นไม้กัน
รดน้ำต้นไม้ให้แม่จ๋าด้วย รดน้ำจระเข้ให้แม่จ๋าด้วย มารดน้ำมะพร้าวให้แม่จ๋าด้วย
รดน้ำ
โอ้โห เล่นน้ำสนุกเลย อ่ะ จะทำอะไรให้ดู บุ๋ม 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 บุ๋ม
แค่ไข่กลาง